มีหลังคานั่งไม่ได้เลยข้างหลังร้อน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด
ร้อนจัด
ออกเดินทางไปลุยงานคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อืม ไป
ตอนแรกก็นั่งข้างหลังแหละ
ไม่รอดใช่ไหม <laughs> นั่งข้างหลังไม่รอด
มันร้อนเกินอ่ะ
มันร้อนเกิน เออ อ่ะนั่งข้างหน้าด้วยกันโอ้ยผมยังไม่ได้ทำที่วางโทรศัพท์ตรงนี้เลย ทำที่วางโทรศัพท์ตรงแถวๆนี้ มัดเอานั่นมัดเอา ได้ถือเอาทุกท่านไอ้โทรศัพท์ ข้างหน้าเนี่ยมันจะนิ่มกว่าเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับโชคหน้า โชคหน้าเนี่ยมันนิ่มนะท่าน แต่ว่าข้างหลังมันใช้เป็นแหนบนะมันก็เลยแข็ง พอมันเป็นรถบรรทุกนะเขาก็เลยใส่แหนบ มันจะนิ่มเฉพาะตรงคนขับนะฮะ เออแต่ข้างหลังนี่โอ้โห น่าจะปวดดากน่าดู การใช้งานก็ประมาณนี้แหละท่านวิ่งยี่สิบสามสิบประมาณนี้ เวลาเราขี่ซาเล้งเราก็ไปเท่านี้แหละ ตอนเราขี่ซาเล้งเราก็ไปเท่านี้แหละ เราก็ไม่ได้ไปไวมากกว่านี้ แต่ว่าซาเล้งเนี่ยมันจะบิดข้างหนึ่งเท่านั้นเองเวลาเราขี่รถ แต่คันนี้มันจะไม่บิดข้างหนึ่งมันมันไปตรงนะท่าน มันจะไม่ค่อยเหนื่อยเหมือนซาเล้ง หลุมเยอะพี่น้องเอ้ยแถวนี้ ก็อย่างที่ผมเคยบอกนะท่านว่ารถไฟฟ้าเนี่ยถ้าจะให้ดีนะวิ่งทางเรียบนะฮะ แต่ถ้ากระทักกระเทือกแบบเนี้ยมันมันก็ค่อยๆไปเอา เออ มีหลายคนบอกว่าโอ้ยไม่เกินเดือนหนึ่งก็พังว่ะมันไม่พังนะท่าน ดูดิหลุมเป็นหลุมเป็นบ่อ เราก็ค่อยไปเอาตรงที่มันมีหลุมมีบ่อนะ ถ้าไปเร็วมันก็ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถอะไรมันก็ โอ้ยหลุมตรงนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวจอบมาก่อนมาขุดฝังก่อน ตกทุกทีเลย มันไม่มีทางหลบนะท่าน ตกแต่ละทีแรงเลย เนี่ยมันทางมันยากเฉพาะตรงนี้เฉยๆนะท่านที่เหลือมันก็มันก็ง่ายแล้วล่ะ มันยากเฉพาะตรงนี้ เออ โอ้ย <laughs> หลุมเมื่อกี้นี่ไม่พ้นนึกว่ามันจะพ้น ตกทีรถแทบตีลังกา ถ้าไม่ไปทางนี้วิ่งถนนใหญ่ก็อ้อมพี่น้องเอ้ย มันจำเป็นต้องไปอ่ะ ได้ปลาหรือเปล่าเนาะตรงนี้ ทางไม่ค่อยดีทุกท่านเลยค่อยๆไปเอา อ่ะโอเคทุกท่านขออนุญาตเดินทางทีนี้ทางมันก็จะง่ายขึ้นนิดนึงละ แล้วไปถึงถนนคอนกรีตก็จะง่ายไปอีกนะ ฝากไว้เท่านี้ก่อนเก็บโทรศัพท์ก่อนจะได้จะได้ขับสองมือสวัสดีครับ
อยู่ยังนอนแดงหมดเลย คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ